เอาไปแลกกันต่ออย่างยุดเรื่องการท่องเที่ยวนะครับน้องงอม
ค่ะ
วันหยุดนี่คึกคักเลยจังหวัดททบอกว่าการท่องเที่ยวช่วงวันหยุดยาวหกวันเนี่ยมีอัตราค่าพักเฉลี่ยร้อยละห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดสองนะสร้างรายได้เข้าสู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีประมาณหนึ่งร้อยสามสิบล้านบาทครับโอ้ใบพันกี่ใบแล้วครับ <laughs> โดยในช่วงของวันหยุดยาวนะครับที่ผ่านมามีการท่องเที่ยวของจังหวัดสุราษฎร์ธานีคึกคักนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติส่งผลให้ผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวฟื้นฟื้นตัวนะครับสร้างรายได้ทางผู้ประกอบการร้านอาหารโรงแรมที่พักส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวชาวไทยที่อยู่ต่างจังหวัดใช้เวลาว่างนะครับช่วงวันหยุดยาวพักผ่อนกับครอบครัวแม้จะมีฝนตกบ้างนะครับแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคแต่อย่างใดครับ
นอกจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีจะมีแหล่งท่องเที่ยวเช่นกอมุ้ยกองันกอเต้าแล้วค่ะ ยังมีธรรมชาติป่าเข้าอุทยานแห่งชาติเข้าซอกเขื่อนรัชประภา แล้วก็อุทยานทำเข้านานในล่วงนะคะ อันนี้เป็น Unseen New Chapter ด้วยนะคะโดยในปัจจุบันเนี่ยทำให้การท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติป่าฝนเนี่ยเป็นที่นิยมกันในช่วงหน้าฝน
อืม
เพราะว่านอกจากจะได้ชมความสวยงามของธรรมชาติแล้ว นักท่องเที่ยวเองค่ะจะได้ร่วมกิจกรรมนะไม่ว่าจะเป็นล่องแก่งล่องแพปีนเข้าเดินป่าแล้วก็ได้เล่นน้ำที่ใสสะอาดกันค่ะเมื่อที่เราเห็นนี่นะป่าต้นน้ำบานน้ำราดอ่าอันนี้ดึงดูดนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ป่าน้ำมันน้ำราดใช่ไหม ครับทำให้ช่วงวันหยุดที่ผ่านมานักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวสุราษฎร์ธานีสองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบห้าคนนะครับนะต่อครั้งนี้แหละครับส่วนใหญ่เป็นชาวไทยอยู่ที่ประมาณสองหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบสามคนต่างชาติสามพันสองร้อยคนและก็มีอัตราค่าพักเฉลี่ยร้อยละห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดสองเงินสะพัดสู่สุราษฎร์ประมาณร้อยสามสิบล้านว่าว่านะครับ
อืมตอนนี้มาสุราษฎร์ไม่ใช่เที่ยวได้แค่เล่แล้วนะเออธรรมชาติป่าเข้าพันนี้ก็เที่ยวได้กันสวยไม่แพ้แค่ไหนเลยค่ะ
อืม ครับ ครับ
เอา